อันนี้ก็คือไม้ตะเคียน ได้กลายเป็นหินแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือไม้ตะเคียนได้กลายเป็นหินนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขป่ะครับ ดาววัด โสการามนะครับแห่งนี้ครับ อำเภอเพ็ญนะครับ ผมก็มาตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะคอให้ฟัง ว่าเป็นความจริงบ่ครับ อ่าโดนฝังมานานครับพระอาจารย์ก็เอาขึ้นมานะครับเห็นเป็นตัวเลขบ่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับ เห็นบ่ครับ มันเป็นเนี่ยครับ เหมือนเวลาคอแล้วมันก็ ไม่ใช่ไม้นะครับไม่ใช่ไม้นะครับ เป็นหินไปเลยครับ เป็นหินเหมือนเหล็กนะครับ เหมือนเหล็กเหมือนหิน หินก็ไม่เชิงครับเป็นเหล็กก็ไม่เชิง ท่านผู้ชมลองดูครับ ขออนุญาตเจ้าแม่ตะเคียนแล้วนะครับเพื่อนให้เคาะได้ครับเห็นเป็นตัวใดครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เห็นเป็นตัวใดครับ เลข เจ้าแม่ตะเคียนครับ แต่ว่าแอดว่าเห็นเป็นหนึ่งสี่เฮ้ยอย่างนั้นนะ ลองเมืองครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพิ่งเข้ามาผมก็ต้องหาตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมแล้วครับ ในอ่า ตรงนี้นะครับ เห็นเป็นอย่างไร นะครับ นี่แหละครับณวัดแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองเบิ่ง แต่แอดว่าเห็นเป็นหนึ่งสี่ ท่านผู้ชมลองเบิ่ง ว่า มีตัวเลขใดบ้าง ตาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็บ่มีคนมาเบิ่งหรอกครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับเบิ่งเอาเด้อครับนี่ครับภายในบริเวณวัดโสการามนะครับ ซึ่งก็ เป็นวัด ที่ เก่านะครับ แล้วก็ภูมิดีครับ อาจารย์ทองใสเพิ่นก็มานั่งเอาอยู่ตรงแถวนี้แหละครับ นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับภายในบริเวณวัดนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเอาเลขประกอบกันหลายๆตัวนะครับ มาร่วมไว้ตรงนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ภายในบริเวณวัด นี่ครับก็มีประชาชนเข้ามาเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับบ่หลายบ่เยอะบ่มากนะครับ
มาหลายบ่ได้กลัวโควิดปานใด
ครับย่านโควิดว่าซั่นคุณแม่เพิ่นว่า
กลัวโควิดมาหลายบ่ได้
อยู่ไกลปานนี้ก็ยังย่านอยู่ นะ ครับ เดี๋ยวนะครับภายในบริเวณวัด ก็เต็มไปด้วยต้นไม้เยอะแยะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ดูที่ ไม้กลายเป็นหินนะครับเป็นกึ่งเหล็กกึ่งหินครับผมขอเบิ่งเมื่อกี้ ก็มองดูแล้วก็เป็นตัวเลขสิบสี่นะครับแต่ชอบตัวนี้ท่านก็ลองพิจารณาเบิ่งความเป็นไปได้นะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรครับ นะครับพิจารณาเอา นะครับไม่ชอบ ก็ผ่านไปนะครับดูเฉยๆครับถ้าชอบถ้ามันโดนใจท่านท่านก็ลองเบิ่งครับ อันนี้เป็นความอาถรรพ์นะครับผมก็หาตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมนะครับ ตามผมไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นป่าเห็ดป่าอย่างนะครับส่วนมากนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเหมือนกันครับ มีหลายหม่องครับ ขอนก็มีครับอันนี้ขอนรู้สึกว่ายาวจักหน่อย อันนี้ก็ตะเคียนคือกันครับ นี่คือเป็นไม้ตะเคียนนะครับ แข็งแกร่งนะครับเป็นไม้ตะเคียน คงฝัง มาโดนนะครับ ฝังดินฝังอย่างมาโดนเนาะ นี่นะครับ ภายในบริเวณวัดเนาะ ครับ หาเอาละครับแต่มี แต่มีก็เอาเลยเด้นี่ ครับผมไปถ่ายแล้วเมื่อกี้ ผมไม่เห็นหยัง ผมเห็นแต่ตะเคียนกลายเป็นหินอยู่ในน่ะตัวนั้นครับ ว่าเห็นสิบสี่เหรอผม มองงั้น มองใน พระประธาน นั่นนะครับ ครับผมเห็นเป็นสิบสี่นะครับ ตรงพระประธานนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้า ถ้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งผมก็จะมาเอาตัวเลข แน่นอนครับ ผมบ่ทิ้งแน่นอนตามวัดแห่งนี้ละ วัดป่าโสการามมาหันสั่นครับ ผมสอบถามนะครับ วัดป่าโสการาม นี่ครับบริเวณวัดก็เป็น ร่มรื่นมีต้นไม้ต้นไหลครับ ผมมีคนทำความสะอาดเลยครับ ว่าอยู่ไกลหมู่บ้าน มากครับคนก็บ่ค่อยเข้ามาหรอกครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ ไปเจอไม้ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับ ตรงพระประธานนะครับ ผมก็ถ่ายท่านดู ถ้าท่าน สนใจท่าน ท่านก็ลองเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นพระเก่าแก่ นะครับ มันก็นั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี่แหละครับ พระเก่าแก่นี่ครับ เนี่ย ครับเพิ่นก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ มีอย่างดีผมก็ต้องถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วครับ บางทีเห็นเป็นตัวเลขตัวเด็ดตัวดีเนาะครับเนาะ พระเก่าแก่เพิ่นก็นั่งตากแดดตากลมอยู่นี่ละ ใต้ต้นไม้นี่ ครับ ครับสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ต้องใส อ่าเป็นพ่อจ้ำก็ได้ครับ เพื่อนก็ได้ตัวเด็ดตัวดีแล้วเด้อครับ หมดก่อนเพิ่นนั่งได้ครับ เพิ่นนั่งได้เจ็ดแปดเจ็ดครับ หมดที่แล้วนะครับเพิ่นนั่งได้เจ็ดแปดเจ็ดตรงๆเลยครับ นะครับสามตัวตรงๆ ผมจึงมาตามครับ เพราะว่าได้ยินข่าว ผมก็ต้องตามไปครับ ตรงไหนตัวเด็ดตัวดีตัวดัง ผมก็จะหามาให้ เอฟ ซี ให้ได้แล้วครับ แต่ถ้าข้ามจังหวัดไปไกลๆ เป็น ห้าหกร้อยกิโลผมก็บ่ไหวกันครับ ครับผมก็เอา ระยะทางร้อยสองร้อยโลไปได้ครับ บ่มีปัญหาครับสำหรับทีมงานของผม ไปนอนเฝ้า เมื่อคืนก็ได้ครับ นี่แหละครับ บางทีก็ อาจจะไปนอน กับพระอาจารย์สอโถมดินครับ นะครับผม เพียงสั้นนะครับการหาหวยหาเบอร์ ก็ต้องเป็นไปตามนั่น เป็นไปตามวิถีทางของการหาหวยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ กด ติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ท่านผู้ชมครับ มันนี่ก็มาไกลเหลือเกิน ครับอยู่แถวเขต สุดเขตติดหนองคายอีกแล้ว ระยะทางก็แปะ ร้อยกิโลหมดแล้วครับ ที่มามันนี้ก็ได้ ก็หลงป่าหลงดงไปทั่วแล้วครับถามทางเขาเอาครับ ว่า เอ่อมองใด ที่ให้หวยถูกนะครับก็ตามหา อาจารย์ท้องใสล่ะครับนั่งทางในเนาะครับเนาะ นะครับ ถ้าเขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับเด้อติดตามตัวเลขให้แล้วละ ครับตามคำเรียกร้อง ของท่านผู้ชมแล้วครับ แล้วก็ นี่แหละครับ ตรงฐาน นี่แหละครับ มีจอมปลวกจอมหยัง ขึ้นตามสภาพแล้วครับ มีไม้ก็ต้องมีปลวกแล้วครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อย อัดถ่ายคลิปจักหน่อยก็ได้ครับ
นั่นละเพิ่นให้สิบเอ็ดนั่นละอย่าหวังโลภ ก็เลยบอกเขาเจ้าอยู่แถวบ้านหนองย่างว่าแปดเอิ้นว่าหนึ่งหนึ่งเอาเลยหนึ่งหนึ่งเขาก็มากันถือ เดี๋ยวอยู่อีสานหนึ่งอัน ที่เพิ่นบอกว่าอยู่นั่นเพิ่นให้สิบเอ็ดงวดนั่นละตัวสิบเอ็ดนั่นละว่าซั่นเพิ่น หวยมีฟอดอ้อมโพดแล้วเนาะ
นั่งอยู่เทิงเฮียนนี่ นั่งอยู่เทิงเฮียนเฮาน่ะ
มีสิทธิ์อ้อมโพดแล้วพวกนั้นสามงวดซ้อนนะ
บอกข่อยนางเอ้ย
อืม
ถือแล้วล่ะเลขตัวนี้
ครับผู้นี้แหละครับ
ว่า
เพิ่นก็ไปหาหม่องดีๆหม่องภูมิดีครับ
เพิ่นให้พักเลยได้หอด
เพิ่นก็ไปนั่งเอา เพิ่นก็จะไปหาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่นก็มีความลำบากนะครับ
เอาก็ติดต่อกันจ้ะ เอาก็มาต้องติดต่อกันก็สิได้มา
ตรงไหน ที่ถูกเลขถูกเบอร์เพิ่นก็จะสร้างเป็น
ติดต่อกันได้
คือผมสิบ่ค่อยเอากังเว้นทากังเว้นก็ต้องพุ่มใหญ่ๆ
พร้อมๆกันเลยครับ นะครับท่านผู้ชมครับ
เออเขาก็ขึ้นขึ้นเว้นมาหลายบ่ได้
จากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ
นี่บ่ได้มางวดหน้าครับ
ถ่ายคลิปครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสรุปเลขนะครับ ก็เลขล่าง นะครับ เพิ่นก็ได้แล้วนะครับ ก็เป็นแปดสาม นะครับ
ได้ได้ได้ผู้นำทาง
แล้วก็มาบวกอีกสามเป็นเท่าไหร่ นะครับให้ท่านผู้ชมคิดเอานะครับ เพิ่นให้ปัญหามาแต่ส่วนเลขสามตัวนั้น แน่นอนครับวันที่ หรือวันที่หนึ่งก็ค่อยเอาพร้อมกันก็ได้ครับถ้าท่านลังเลใจอยู่ นะครับก็เอาพร้อมกันเลยทั้งบนทั้งล่างด้วยครับตรงๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ